สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ป้องกันไฟล์ Excel นะครับไม่ให้คนอื่นแก้ไขนะครับ หรือ ว่าเราใส่ password ให้ไฟล์ Excel นั่นเองนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไม่ได้ใส่ password นะครับ แต่ว่าให้เปิดได้อย่างเดียว คืออ่านได้อย่างเดียว แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อไม่ให้คนอื่นแก้ไขนะครับ เวลามีข้อมูลการเงิน หรือว่าข้อมูลอะไรที่สำคัญนะครับ เราจะล็อกไว้นะครับ ไม่ให้คนอื่นแก้ไขอะไรได้นะครับ ตอนนี้ผมเปิด Excel ขึ้นมานะครับ ปกตินะ ผมได้พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบดูนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีการป้องกันการแก้ไขเซลล์นี้นะครับ เซลล์นี้นะครับ ไปที่เมนูรีวิวนะครับ รีวิวตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Protect Sheet นี่นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ปกป้องป้องกันชีตอะไรหรือเปล่าสักอย่างนะครับ ตัวนี้ มันอยู่ที่เดียวกันนะครับ ตรงรีวิวแล้วก็ Protect Sheet นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊ก 2 อันนี้ออกด้วยนะครับ ติ๊กออกปุ๊บใส่ password ครับ 1 2 3 4 5 สมมุตินะครับ ผมใส่1ถึง5นะครับ โอเคครับเขาจะให้ยืนยันอีกครั้งครับ รหัสผ่านครับ 1 2 3 4 5 ครับ แสดงว่าคนที่ต้องการแก้ไขชีตนี้ได้ครับ ต้องมีรหัสผ่านตัวนี้นะครับ แต่ไม่ใช่รหัสผ่านเปิดไฟล์นะครับ คือเปิดไฟล์ปกติแต่แก้ไขไม่ได้ครับ ถ้าอยากแก้ไขต้องมีรหัสผ่านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูอยู่นะครับ โอเคไปนะครับ มาดูนะ ผมจะลองคลิกนะครับ เห็นไหมครับ ผมพิมพ์อะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์อะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมคลิกก็ไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ แต่ว่ามันสามารถเปิดดูได้อย่างเดียวครับปริ้นอะไรได้หมดเลยนะครับปริ้นได้เลยนะครับ ผมสามารถ Copy ตารางได้นะครับ แต่ถึงแม้ผมจะ Copy ไป มันก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะครับ คือ Copy ไปก็แก้ไขไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือใช้ในกรณีที่ให้ใครก็ได้เปิดขึ้นมาแล้วก็ปริ้นอย่างเดียวนะครับ ไม่แก้ไขนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากแก้ไขเราเป็นเจ้าของครับ เราป้องกันไว้แล้ว เราอยากแก้ไขเองนะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ ตรงที่เดิมเนี่ยรีวิวนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่า unprotect sheet นะครับ กดขึ้นมานะครับ ก็ใส่รหัสผ่านไปครับ 1 2 3 4 5 โอเค ครับ มันก็จะปลดมาเป็นปกติครับ ก็พิมพ์ได้ปกตินะครับ ดูนะครับ ปกตินะครับ น่าจะมีประโยชน์นะครับ ต่อไปครับ Protect Workbook หมายความว่ายังไงครับ Protect Workbook นะครับ ถ้าคลิกที่ Protect Workbook นี่หมายความว่าทั้งเอกสารไฟล์นี้เลย ทั้งไฟล์นี้นะครับ จะไม่สามารถดำเนินการแก้ไขลบอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าเรายังสามารถพิมพ์ข้อความได้นะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ Protect Workbook นะครับ เหมือนกันกับ Worksheet นี่นะครับ เหมือนกันกับชีตนี่แหละ เพียงแต่ชีตก็คือแก้ไขข้อมูลไม่ได้นะครับ ตรง Protect Workbook ครับ ใส่รหัสผ่านเหมือนกันครับ 1 2 3 4 5 สมมุติว่าเอาถึง 4 ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ 1 2 3 4 นะครับ โอเคนะครับ จะสังเกตว่านะครับ เรายังสามารถพิมพ์ข้อความได้นะครับ ได้ทุกอย่างครับ เซฟก็ได้อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับเซฟได้นะครับ แต่จุดสำคัญคือเราจะไม่สามารถลบได้นะครับ เห็นไหมดูคลิกขวานะครับ ตรงชีตนะครับ เห็นไหมครับ delete insert rename เปลี่ยนชื่อ ย้ายหรือ copy นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือป้องกันการลบได้ครับ แต่เพิ่มข้อมูลได้แต่ลบออกไม่ได้ครับ ลบชีตออกไม่ได้นะครับ ก็มีประโยชน์แค่นี้นะ แต่ผมไม่นิยมใช้นะครับ ผมจะใช้แค่ protect sheet นะครับ ก็คือไม่ให้แก้ไขข้อมูลนะครับ ต่อไปผมจะปลดออกนะ protect workbook นะครับ กดออกนะครับ 1 2 3 4 ก็คือใส่รหัสผ่านไปซ้ำเดิมก็โอเค มันก็จะปลดเป็นปกตินะครับ ดูนะ คลิกขวาครับ เห็นไหมครับ สามารถ delete สามารถเปลี่ยนชื่อย้ายได้หมดเลยครับทีนี้ เห็นไหมครับ Protect Workbook ก็มีป้องกันเพียงแค่นี้แหละครับ นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ